ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน พุธที่สิบแปดเนาะครับเนาะปู่แต้มจะมาพามึงติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นจะเพิ่งจะส่งมาให้นะครับ แต่เลยมาลงทันเนาะครับเนาะ ก็ที่สามโมงสี่โมงทันอยู่ดอก ครับ วันพุธ ที่สิบแปดมกราคม หกหก ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนวิ่งลูด กับเจ็ดนะครับเนาะ จับคู่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หกสี่ หกห้า หกหกนะครับ ปูเน้นที่เจ็ดนะครับเนาะ เน้นที่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ นี่คือตัวเน้นของปูเนาะครับเนาะ ตัวบเน้นเฮามักเข้าเก่านะครับได้ เอฟ ซี ครับ และที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม มักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเนาะครับเนาะ ปูศูนย์เจ็ด ล่างครับบัดนี้ ล่าง ล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่ง ปูเนียนให้ที่ศูนย์นะครับเนาะ จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้าครับ ส่วนตัวเน้นปูนะครับเนาะปูเน้นที่ ติดศูนย์ ครับ แต่ว่าตัวบนเน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับแล้วที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม อย่าลืมกลับตัวนำ ครับคือปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาวันที่สิบแปดนี่นะครับเนาะมื้อแลงนี่ละสองทุ่มครึ่ง ปูให้มาบนนะครับเนาะ เลขวิ่งเห็นบ่ครับทั้งใต้ เจ็ดกับแปดโอ้เจ็ดกับหก ก็เรียกว่าหกกับเจ็ดนั่นแหละ <laughs> จับคู่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกมาครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หกสี่หกห้าหกหก ครับปูเน้นที่เจ็ดเนาะครับเนาะเน้นที่ติดเจ็ดมาครับ โปรเตรียมเน้นให้มาฟังนี่ ครับ ในส่วนล่างครับ เอฟ ซี ล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งปูเน้นที่ศูนย์เนาะครับเนาะเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ นะครับ จับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้า ครับปูเน้นที่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับเนาะครับนี่คือปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับแจมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทาง เล่ามาให้ พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผมลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนขึ้นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเน้นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหกสี่หกห้าหกหก ครับคือเก่า เอฟ ซี เนาะมักตัวใดเฮากับพิจารณาเอา ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำ ครับ วันนี้ล่างครับวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้า ครับปูเน้นที่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ ครับเอา แคปหน้าจอครับผม ครับขอกราบขอบพระคุณปูอีกทีหนึ่งนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ส่งมาซาแดกับบ่เป็นหยังทันอยู่ดอกที่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนาเมื่อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง ครับ สองทุ่มครึ่งรู้ผลเนาะครับเนาะ ครับอ้าว สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม